คุณยายงวดนี้หวยออกอะไร
บอกไม่รู้
แอบถามคุณยายก่อนงวดนี้หวยออกอะไรคุณยาย
ไม่รู้
ขนมเทียนอร่อยอยู่
แซ่บบ่คุณยายแซ่บบ่
แต่เรื่อง
แก้วจะเก็บไว้ใส่บาตรนำอีกเพราะเพิ่นส่งมาให้เด้
มันใช่
นั่งกับคุณยายกัน คุณยายบอกหวยแก้วดิหวยอะไรงวดนี้แก้วจะรวยไหมคุณยาย
บอก
รวยบ่ให้รวยเด้อสาธุให้รวยเด้อ
อ่ะ
เลขหยังบอก FC ดูเลขหยังงวดเนี่ย มักเลขหยังบอกด้วย
อะไรก็คือ
ซื่อๆอยู่ <laughs> ไหว บ่ฝันมายังเลยบ่
อืม
บ่มีผู้บ่าวมาบอกอีกหรือบ่หวยน่ะ หวยยาย <laughs> โอ้ยเดี๋ยวไปฝันผู้บ่าวเฮ็ดกับข้าวให้ว่าซั่น <laughs> สิชวนไปบอกบ่ให้ไปดอกอายุน้ำลุงให้หลานเนี่ยอร่อย คุณยายหนูนะคะทำกับข้าวอร่อยตั้งแต่เด็กนะคะ เนี่ยเฮ็ดส้มผักกันแซ่บเด้อค่ะนี่เฮ็ดส้มผักกันแซ่บยายข่อย <laughs> ข่อยได้วิชาคั้นส้มผักเด้อ ผู้ใดอยากกินบอกฝีมืออร่อยคือคุณยายเลย คั้นส้มผักกินกับน้ำพริกแหม อันนี้มาเล่นเยี่ยนบ้านคุณยายเด้อค่ะ ทุกคน ถามคุณยายว่ามีฝันหยังบ่ เพิ่นน่ะเป็นครูนะคะเพิ่นมีครูแล้วก็เพิ่นเป็นคนที่รักษาคนนะคะ ในการนวดนะคะ ในการนวดให้การจับกระดูกอิหยังสิ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ค่อนข้างจะ พยายามว่าความจำเพิ่นน่ะนะคะ ขาดหายไปบ้าง แต่ว่าก็ยังจำได้อยู่ค่ะ จำแก้วได้อยู่ <laughs> แก้วแก้วสิ คุณยาย ยังสวยนะเนี่ย คุณยายอายุเท่าไหร่นะคะงวดนี้
ไม่รู้
ไม่งวดนี้ <laughs> ถามอายุคุณยายวันนี้ อายุเท่าไหร่คุณยายนะฝน 76ว่าสั้นถามอายุเท่าไหร่คุณยายงวดนี้ว่าสั้นแก้วกันเลย <laughs> มาถามอายุยายเฉย ทุกคน76ว่าสั้นเพิ่นว่า นะคะหวัดดีทุกคนสุๆทุกคนนะคะ FC งวดนาวเด้อค่ะ ปังๆมาอีกรอบนึงเด้อค่ะ ผู้ใดบ่เคยถูกก็ให้ถูกเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แก้วน้ำโชคน้ำเนเด้อสาธุ
เลข
รวยๆนะคุณยายนะอวยพรลูกหลานเด้อ
ถูกเลข
เฮงๆ เนี่ย
แจ๊ค คือพระท่านแดง
ผมมีความฝันเลยคุณยาย
เรื่องคิด
โอ้ยครู่มันสิให้เด้อครู่นวดเพิ่นน่ะ ตอนนี้คุณยายบ่ได้รักษาคนแล้วเนาะค่ะเนาะ บ่ได้นวดไผแล้วแม่นบ่คุณยาย
ไม่ได้นวด
แรงก็หมดแล้วเนาะคุณยายเนาะ คุณยายน่ะรักษาคนมาเยอะเด้อค่ะ ทุกคนแต่ก่อนมันเป็นหมอนวดจับเส้นนะเส้นพลิกเส้นเอ็น ขาบงขาบวมมานี่มาหาคุณยายตลอดเด้อ อันแฟนคลับคุณยายก็เยอะเด้อค่ะมานวดเนี่ย แต่ตอนนี้คุณยายบ่ได้รับแล้วเพราะคุณยายบ่ไหวคุณยายเมื่อยเนาะ ให้คุณยายพักผ่อนบ้าง อันเคี่ยวหมากไปนั่งเล่นนอนไปนั่งเล่นเนาะคุณยายเนาะ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ไปวัดคือเก่าเนาะแต่ก่อนนี้โอ้ยคุณยายไปวัดเสมอเด้อ
ตาแข็ง
ขอบุญบารมีนำคุณยายเด้อค่ะ
ตาเสียลงแห้ง
แต่ว่าแก้วเซียนี่คู่ของคุณยายเด้อนะคะถ้าเพิ่นสิบอกหวยนี่เป๊ะๆเลยเด้อ ก็มีกี่แก้วก็ถามแล้วเด้อายุคุณยายเท่าใดว่าซั่น
ตาเสียลงแห้งว่าบ้าน เข้าไป
มื้อนั้นเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าผู้บ่าวเฮ็ดกับข้าวแซ่บมาชวนเพิ่นติแก้วก็เลยว่าบ่ต้องเด้อบ่ต้องไปบ่ต้องแต่งงานแล้วพอแล้วอยู่กับลูกกับหลาน <laughs> แก้วว่า บัดนี้เขามาชวนอีกบ่เนี่ย คุณยาย
บ่
เอออย่ามาชวนยายข่อยเด้อข่อยอยากให้ยายข่อยเป็นโสดเด้อข่อยว่ายายข่อยแต่งงานกับผู้ใดเฮ็ดกับข้าวแซ่บก็บ่ต้องไปยายอยู่นำลูกนำหลานนี่ล่ะ
บ่
เลิกแล้วเลิกแต่งงานแล้วบ่ต้องแต่งแล้ว
บ่ เขาก็ไปวงเอาเฮือนแค่บ้าน
อืม
แม่โส
อันแต่ก่อนเพิ่นจะมีหมู่มาเคี่ยวหมงเคี่ยวหมากนำกันนะคะแต่ตอนนี้ อันผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็มาหากันบ่ไหวเนาะ
หลาย
เออต่างคนต่างอยู่เฮียนแล้วก็โควิดพร้อมนะคะทุกคน
ลูกเขาเลี้ยงงานมาใส่
อันนี้ก็บ้านน้องสาวนะคะ อยู่ติดกัน ปลูกต้นไม้หลายๆเนี่ยมาต้นไม้เพิ่นงามๆเด้อ เฮียนน้ำฝนน่ะ เพิ่นมักคักนี่นะคะดอกไม้ออกดอกนะคะ เขาบอกว่าดอกไม้ออกดอกกะสิเจ้าของบ้านสิถูกหวยเด้อ อันนี้ต้นพญานาคนะคะต้นพญานาคค่ะทุกคน ต้นพญานาค ต้นพญานาค มันก็เลี้ยงกระตงกระตงกระต่าย กระต่ายน้อยสวัสดีค่ะ กระต่ายน้อย มีแตงมาให้มันมาละฝน เนี่ย หูแล้วสิแกงเล่าวสิมาเด็ดอันนี้อยู่นี่เด้อนี่ยาย <laughs> ต้นมงต้นไม้ก็สวยนะคะ ชอบแก้วก็มักต้นไม้คือกันเด้อค่ะ ได้ยินเพลงมาหาอีแม่เนาะบัดนี้ ได้ยินเสียงอยู่ ฝนยายเมียเด้อฝน ว่าต้นนี้มันออกแดดมันใบเหลืองอะฝนเนี่ย ต้องเอามันเข้าห่ม มันเข้าห่มตัว เออ มันใบเหลืองไหม เนี่ยทุกคนมันโดนแดดมันก็ใบเหลืองนี่ต้นนี้มีคนมาจองตั้ง5,000เด้อต้นเนี่ย เป็นธรรมดาเด้อค่ะต้น5,000หนุนว่าซั่น เลยเมื่อกันฝนอีหละคุณยายกลับก่อนนะคะ ปานอยู่ไกลกันนะเฮาเนาะ <laughs> ปานอยู่ไกลกันเว้ย นะคะ กลับแล้วค่ะ กลับแล้วค่ะ ผู้ใดมาหาอีแม่เนาะอัน